สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว TECLAST M ห้าสิบ Mini แท็บเล็ตใส่ซิมโทรออกได้ขนาดพกพาครับ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว จับมือเดียวในการใช้งานถือว่าเพียงพอมากครับ พร้อมกับงบหลัก สามพัน บอกเลยว่ามันคุ้มจริงนะครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมให้นะ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีใช้งานมา หนึ่ง เดือน คุณสมบัติตัวนี้คือมันครบมันจบในการใช้งานครับ ใส่ซิม สอง ซิม สี่จี support คือดีมาก body ในการดีไซน์เป็นสีที่แบบรู้สึกว่าสีเขียวพาสเทลที่สวยจริงครับ คือดีไซน์เป็นสีดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่าใช้งานมาเวลาใช้งานมันเด่นดี แล้วมันก็ดีไซน์สวยจริงครับ ตัวนี้นะครับผมนี่ครับปุ่มครับ ผมก็จะมีปุ่มนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่ม power ครับผมตัวนี้นะผมลำโพงเป็นลำโพงคู่บริเวณด้านล่างผมเสียงบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดครับผมแน่นอนตัวนี้แล้วก็นะครับมีพอร์ต Type C ในการชาร์จนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับมาดูว่าเฮ้ยตัวนี้ผมแรมหกจิกบวกเพิ่มอีกหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปดครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือจัดเต็มมากเป็น Android สิบสี่ เป็น Android ที่เอาไว้ใช้กับตัวแท็บเล็ตโดยเฉพาะเลย ซึ่ง TECLAST เอ็ม ห้าสิบ ตัวนี้ใช้งานคือดีจริงครับนี่ ซึ่งพีสัมผัสในการใช้งานมาถือว่าโอเคมาก หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี Plus นะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัว ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก ซึ่งใช้งานทั่วไปบอกเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้มีความเสถียรซึ่งพีสัมผัสกับหลายรุ่นกับ ซี พี ยู ตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีและเจ๋งจริงเล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter อย่างเงี้ยบอกเลยว่าหายห่วงในการใช้งานครับ ดูหนังฟังเพลงลำโพงสองตัวก็ขับเสียงออกมาได้อย่างเพียงพอมาก แล้วก็ใช้กับ Android ผม Android สี่ เวอร์ชันนี้คือสามารถแบ่งหน้าจอผมหรือว่าใช้งานทั่วไปสัพพีบอกเลยว่าเพียงพอครับ Wi-Fi Support เป็น Wi-Fi ผมเวอร์ชัน สี่ Wi-Fi ห้า ผมที่พีใช้งานมา ก็ถือว่าเพียงพอและก็ตอบโจทย์จริงๆในการใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับตั้งค่าผม ซึ่งครับผมเมนูในการตั้งค่าก็จะบอกว่าเครือข่ายของเรานะครับ Wi-Fi ซึ่งเป็นอะไรที่พีชอบมากคือมัน support เป็น Wi-Fi เวอร์ชันห้า ผมตัวนี้แล้วก็เวอร์ชันสองจุดสี่ นะครับนี่ซึ่งแท็บเล็ตพกพาง่ายมากอะแท็บเล็ตตัวนี้น้ำหนักก็เบาครับผมตัวนี้นะครับครับอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับนี่ครับแบตเตอรี่ผมบอกเลยว่าแบตเตอรี่อึดจริง อันนี้คืออึดนะครับหนึ่งวันก็เพียงพอในการใช้งานผมตัวนี้นะครับเสียงการสั่นต่างๆผมในการตั้งค่าก็มีหมดผมตัวนี้นะครับมีหมวดทีมหมวดสว่างครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ผมตัวนี้นะนี่ครับการช่วยเหลือ เฮ้ยมันมันมีครบหมดนะ เอาตรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ครอบคลุมครับ Android ก็เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ เวอร์ชันแท็บเล็ตครับ ซึ่งมันดีอย่างนี้ผมก็คือเวลาผมฟังเพลงอย่างเงี้ย แล้วผมสามารถแบ่งหน้าจอโคตรง่ายผมแค่เราจับตัวนี้ผมนี่ครับจับนี้เลยซึ่งพี่ชอบมากแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับ ซึ่งจับแค่นี้มันก็สามารถใช้งานการแบ่งหน้าจอได้ หรือว่าจะเป็นแนวนอนนะผมนี่ครับ ก็สามารถใช้งานได้บางรุ่นแท็บเล็ตไซส์มินิไม่สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับ แต่ตัว TECLAST M ห้าสิบ mini ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีกรีมาจากรุ่นพี่หมดเลย แต่เราได้ขนาดพกพาที่มันไซส์ขนาดมินิแล้วมันใช้งานได้ดีจริงครับ อันนี้ไม่อวยครับพูดตรงๆเลยว่าใช้งานดีมากด้วยความ smooth ครับดูว่าความ smooth มันขนาดไหนนี่ครับ smooth มากครับ คือเอาตรงนะ คือใช้งานอ่ะมันมันคุ้มกับราคาแบบงบ สามพัน แต่คุณภาพมันเกินราคาจริงครับ ตัวนี้พี่ใช้ในการใช้ Canva หรือว่าใช้ในการแบบต่างๆครับบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอครับ พี่ผมจะให้ดูว่าเฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างนะสำหรับลำโพงที่ตัวนี้ลำโพงสองตัวบริเวณด้านล่างครับผมมาดูว่าเสียงมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ลื่นไหลดีครับ feeling ดีมากเลยอะตัวนี้อะ ครับพี่จะขอเปิดเสียงลำโพงให้ดูว่าลำโพงเป็นไงบ้างนะครับ ดูนะครับผม
Still go, even when you feel slow, you
ลำโพงบอกเลยว่า คือลำโพงอ่ะเสียงมันดังมาก ซึ่งพี่ใช้งานมาหนึ่งเดือนบอกเลยว่าลำโพงเสียงดังจริงครับ
can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
เห็นไหมว่าเสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสมมากตัวนี้ คุณภาพบอกเลยว่าเกินคุ้มครับ แถมแท็บเล็ตตัวนี้เสียงคุณภาพสำหรับพีนะรู้สึกว่าเสียงมันก้องครับ และมันเสียงดังฟังชัดในการใช้งานมาก ถือว่าสำหรับเรทราคานี้พีนะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ แล้วก็พีผมชอบอีกคือการแสดงผลของหน้าจอครับ รู้สึกว่าหน้าจอที่พีสัมผัสมาสีสันของหน้าจอมันใช้โอเคมากเลยครับผมตัวนี้นี่ครับ เปิดเป็นนะผมนี่ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม แล้วสีสันของหน้าจอบอกเลยว่า เป็นหน้าจอที่สีสันสับ พี ไอ พี เอส นะ ที่คุณภาพดีครับ มองมุมไหนก็รู้สึกว่าสีมันไม่ผิดเพี้ยนครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ เอาตรงว่าหน้าจอเกรดสีคือดีมากครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี พัน นะครับ แต่สามารถเปิดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้นะครับ นี่กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าแบบ ห้า ล้านนะผม ตัวนี้ ครับ กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ นี่สพีถือว่าหน้าจอสีสันดีมากครับ และฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะพีชอบมากบอกเลยว่า happy สุดครับนี่ครับ เช่นพีจะเข้าไปที่ตรงคำว่านี่ครับ เข้าไปที่นาฬิกาใช่ไหมพีก็เลื่อนผมตรงนี้ มันก็สามารถใช้ pop-up ตัวนี้ผมเนี่ยเช่นแบบนี้ใช่ไหมผมเราก็กดครับผม หรือบางครั้งผมเราจะแบบนี้ก็ได้นี่ครับปึ๊บนี่ครับมันจะ support ง่ายมากครับผมในการใช้งานครับ work อะ work มากครับผมบอกเลยว่าเป็นแท็บที่ใช้งานโคตร work เลย happy มากในการแบ่งหน้าจอพี่ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยรุ่นนี้ แบ่งหน้าจอแล้ว ยู ไอ ผมมันอยู่ข้างล่าง แล้วมันเป็น interface ที่ใช้งานได้ง่ายและเจ๋งจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า interface ยู ไอ อะครับผมมันใช้งานได้ง่ายจริง อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็เห็นไหมว่าความสมผมสำหรับการถ่ายรูปเนาะกล้องหลังผมตัวนี้ สิบสาม ล้านนะครับผมซึ่งพีก็รู้สึกว่าเป็นกล้องที่คุณภาพสำหรับพีนะ เอาตรงนะงบ สามพัน พีรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดี อันนี้พูดตรงเลยว่าใช้งานได้ดีครับนี่ครับ นี่พีขอสับกล้องกันปึ๊บกล้องหน้าห้าล้านก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับผมตัวนี้นะครับ พีผมจะขอเอาแบบมาถ่ายรูปนะครับ นี่ นี่ครับ ซึ่งเอาตรงนะ นี่ครับ กล้อง ถือว่าคุณภาพดี พี่รู้สึกว่าคุณภาพดีอะแหละ เห็นไหมว่ามันจับฝุ่นจับอะไรต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมมากเลยอ่ะเฮ้ยมันชัดอยู่นะ บอกเลยว่าจับฝุ่นได้อ่ะ แล้วก็ผมพี่ชอบเมนูในการใช้งานทั่วไปอ่ะ เห็นไหมว่านี่ครับพาโนรามาก็มีแนวตั้งก็มีแล้วก็ด้วยตนเองแล้วก็นี่ครับอัตโนมัตินี่ครับวิดีโอก็มีครับผมตัวนี้ ซึ่ง ยู ไอ ในการใช้งานสำหรับพีรู้สึกว่ารุ่นนี้ใช้งาน ยู ไอ ง่ายมาก แล้วก็ครบครันจริงๆครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่บอกเลยว่างบ สามพัน แต่คุณภาพบอกเลยว่าดีจริง ไม่อวยครับพูดตรงๆเลยว่ามันดีจริงครับ ใส่ซิมได้งบ สามพัน มีรุ่นไหนสู้ครับถามจริงนะ เอาตรงนะแล้วพี่ใช้งานมาหนึ่งเดือนรู้สึกว่าวัสดุมันมีความแข็งแรงแล้วจับแล้ว material ในการออกแบบมันดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าในการออกแบบคือดีจริง นี่ครับ ซึ่ง happy มากใช้งานมา มันจับง่ายอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้เกะกะกับตัวมือเราด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากครับผมสำหรับพีนะครับผมพีเพก็จะขอจบการรีวิว บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่พีประทับใจมาก ใส่ซิมโทรออกได้ สอง ซิม หน้าจอสวยพกพาง่าย แล้วก็เพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดคือหนึ่งเทราไบต์ support เป็น Android สิบสี่ คือ ซี พี ยู ก็มีความเร็วความแรงถือว่าโอเคมากกับตัว Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core บอกเลยว่าครบจบตัวนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ